ลำไยขอถามอีกรอบแล้วกันสำหรับเรื่องดราม่าคอนเสิร์ตที่เมือง
ครับ
นู่นเลย
นอก
ครับ
ที่
ที่คนขอขึ้น
ผม
เยอรมนี
ตั๋วอะไรอย่างเงี้ยเครื่องบิน delay
ค่ะก็
เหตุการณ์อะไรยังไงตอนนั้น
เหตุการณ์ก็ accident จริงๆค่ะเนื่องจากว่ามีทีมงานตกเครื่องค่ะแล้วก็กระเป๋าหาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้คือตกเครื่อง2คนก็คือพี่เนมแล้วก็มือกีตาร์อีกคนหนึ่งในวงอะค่ะแล้ว พอดีว่าเรื่องโหลดกระเป๋าเงี้ยมันก็ต้องแบบว่าแชร์น้ำหนักกันค่ะแล้วกลายเป็นว่ากระเป๋าหนูอะไปอยู่ในชื่อของคนที่ตกเครื่อง
อ๋อ
แล้วชุดทั้งหมดชุดแสดงโชว์อยู่ในนั้นหมดเลยตอนแรกก็เลยคุยกับทางผู้จัดอะค่ะว่าจะขอขึ้น3ทุ่มก็คือ late ไปประมาณชั่วโมงชั่วโมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้คือด้วยความที่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเครื่องอะดัน delay ออกไปอีกก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ช้าแบบช้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะก็ในเรื่องของเวลาเนี่ยแหละค่ะก็อาจจะต้องอันนี้ก็ต้องขอโทษนะคะแฟนๆที่มารอชมกันนะคะเพราะว่าวันนั้นน่ะแฟนๆก็มาตั้งแต่ตอนกลางวันเลยอะค่ะอันนี้เข้าใจเลยจริงๆต้องขอโทษจริงๆแล้วคือบางคนก็คอมเมนต์ว่าทำไมลำไยมาถึงแล้วยังไม่ขึ้นเลยอันนี้คือหนูเองก็มีการปรึกษากับทางผู้จัดค่ะว่าเราจะเอายังไงกันดีจะตอนแรกก็มีการให้แดนเซอร์ชายขึ้นไปโชว์ก่อนเพื่อแก้หน้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ต้องรอชุดแล้วก็รอเครื่องดนตรีด้วยแล้วหลังจากนั้นก็พอเวลามันแบบยังไม่สามารถขึ้นโชว์ได้ก็เลยมีการประกาศเพราะว่าแฟนๆบางคนก็คิดว่าตัวหนูเองเป็นคนตกเครื่องหรือว่าลำไยจะไม่มาหรือเปล่าไม่มั่นใจอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยมีการประกาศไมค์ออกไปก่อนรอบที่2ค่ะเพราะรอบที่3อะมันดึกมากจริงๆคือคนก็เริ่มแบบรอไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องสุดวิสัยต้องขึ้นไปในชุดที่ยังไม่พร้อมค่ะซึ่งชุดวันนั้นน่ะก็คือเป็นชุดที่หนูใส่ขึ้นเครื่องมาแล้วคือบางคนก็บอกว่าเอ๊ะก็ขึ้นไปร้องได้ตอนไม่มีดนตรีคือจริงๆอะหนูไม่ได้มี
นั้น
backing track ไม่ได้มีอะไรไปเลยเพราะว่าเราไปวงสดค่ะก็ได้มีการแบบประสานด่วนกับทางทีมไทยว่าต้องส่งไฟล์มาด่วนเลยส่งไฟล์เพลงอะค่ะมาด่วนตอนนั้นคือมันด่วนที่สุดได้ตอนนั้นจริงๆต้องขอโทษอีกครั้งที่ทำให้แฟนเพลงผิดหวังนะคะแล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปจะไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้อีกนะคะก็
แต่ชาวเน็ตเขาก็ถามว่าทำไม
ค่ะ
ก่อนที่จะมีแบบเกิดดราม่าทำไมเราไม่อธิบายก่อนอะไร
ค่ะ อ๋ออธิบายไปแล้วค่ะก็มีการประกาศไปแล้วแล้วก็ทางผู้จัดก็บอกว่ามีการบอกเบื้องต้นไปแล้วค่ะใช่
บรรยากาศที่มันอยู่ณตอนนั้นน่ะใจเรามันทำตุ้มๆต่อมๆไหมคะเพราะว่าเห็นว่ามีทั้งเสียงคนโห่มีทั้งคนแบบอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราลุ้นตั้งแต่วินาทีแรกตั้งแต่รู้ว่าเพื่อนตกเครื่องแล้วอะค่ะเพราะว่ามันต่างประเทศด้วยเนาะไม่ใช่บ้านเราแล้วตัวเราเองก็มีคนพามีทีมงานพาไปอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมีพี่ๆเขาจัดเรื่องจัดแจงทั้งทริปเลยอย่างเงี้ยค่ะเราเองก็รู้แบบเฉพาะในจุดของเราแต่เขาก็เป็นคนพาไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วพอได้
ตอนได้ยินเสียงโห่ได้ยินเสียงคนอะไรอย่างนี้ใจเราเสีย
ใจเสียไหม
ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าเราเองก็คือมันเลตมานานน่ะค่ะอันนี้คือมันนานจริงๆก็มันเป็นแบบ3ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะคือมันนานเลยเพราะว่าคือแฟนๆเขาก็มารอแล้วก็คือการแสดงก่อนหน้าไม่ได้เป็นวงสดด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าใจอารมณ์แล้วก็คนที่แบบว่าพร้อมจะจอยแล้วอะไรเงี้ยแล้วพี่ๆบางท่านก็คือต้องแบบจองตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยมาค่ะเราก็ใจเสียอยู่แล้วเพราะว่าเราแบบไม่ตรงเวลาอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตไหมคะที่เจอสถานการณ์แบบแฟนเพลงมาแบบว่าโอ้แบบโหเราหน้าเวที อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะถ้าเกิดอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์หนักพอสมควรค่ะเพราะว่ามันหลายชั่วโมงมันไม่ใช่ late แค่แบบว่าเป็นจำนวนนาทีอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นชั่วโมงใช่
เออ
แล้วกับเรื่องที่บอกว่ามีการขอเงินคืนแล้วคือมันยังไงนะตอนนี้
อันนี้หนูอันนี้ส่วนตัวไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นพี่ๆขอคืนทางทีมเจ้าภาพอย่างเงี้ยค่ะใช่อัน
แล้วเจ้าภาพเขาเคลียร์อะไรกับเรายังไงเขาติดใจเราไหมหรือเขาเข้าใจหรือว่าอะไรยังไง
ณตอนนั้นหน้างานปกตินะคะเพราะว่าทีมเจ้าภาพก็เข้าใจว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆค่ะเพราะว่าหนูเองกับทีมงานก็มีการคุยกับเจ้าภาพตลอดอย่างตอนไปถึงเจ้าภาพก็เข้ามาถ่ายรูปก็พูดคุยกันปกติก็แก้ไขสถานการณ์หน้างานช่วงนั้นให้มันดีที่สุดค่ะก็ส่วนตัวเจ้าภาพไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะตอนนั้นค่ะ
แล้วได้มีโอกาสคุยกับเฮีย ไหมครับเพราะว่าเฮียเขาก็ไลฟ์สดออกหน้าแบบแทนลำไยอะไร
อ๋ออันนั้นส่วนตัวหนูเองไม่ได้มีการคุยตรงค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นทีมงานกับทางผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ
อืมช็อกไหมเพราะว่าเรื่องนี้มันคือดราม่าเลยเยอะแบบให้คนให้ความสนใจเยอะมากตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ใช้ช็อกไหมก็ไม่อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าช็อกแต่คือเข้าใจในส่วนที่มันเกิด drama เพราะมันก็เป็นผลของการกระทำอะค่ะเพราะมันก็เหตุเกิดขึ้นจริงๆแล้วเราเองก็เลตจริงๆค่ะ
เรากลัวแบบว่าเจ้าภาพที่อื่นเขาอาจจะแบบเฮ้ยระแวงกลัวจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นกระทบ
ไม่มั่นใจ
ค่ะ
กับวงเราอะไรอย่างนี้ในอนาคตไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัวค่ะเพราะว่ามันก็มีให้เห็นน่ะค่ะแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ครั้งต่อไปมันก็ต้องวางแผนอะไรให้มันดีมากขึ้นค่ะยิ่งถ้าต่างประเทศไม่ใช่บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะเราเองก็ไม่เคยไปทริปยาวๆเราเองอาจจะใหม่ด้วยนี่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ครั้งต่อไปถ้าเราจะทำอะไรเราก็อาจจะต้องดูดีๆกว่านี้ค่ะ
อันนี้เป็นการไปทัวร์ต่างประเทศครั้งแรกของลำไยไหม
ถ้าไปทั้งทีมครั้งแรกค่ะที่ไปแบบเต็มวงอะนะคะเพราะว่าปกติถ้าไปก็จะเป็นไปหนูแล้วก็นักร้องชายไม่ได้ไปเต็มวงไปแบบว่าเป็น
full team อันนี้
backing track ค่ะอันนี้คือครั้งแรกที่ไปทั้งทีมเลยค่ะใช่
พอ full team เลยก็ดันเจอแบบเหตุแบบนี้ขึ้นมาเนาะ
ใช่หนูกระเป๋าหายตั้งแต่วันแรกเลยอะแล้วหนูแบบ แล้วหายวันแรกแล้วได้คืนวันที่6เงี้ยมันก็แบบ หลายเหตุการณ์มากที่มันใหม่มากๆสำหรับเราเงี้ยค่ะเราก็ไม่เคยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้ได้แก้ไขในครั้งหน้าถ้าจะมีโอกาส
ใช่ค่ะๆ
มันทำให้เราเป๊ะขึ้นกว่าเดิมไหมคะ ทั้งในประเทศและนอกประเทศจากเหตุการณ์
ทำให้ทีมงานเราต้องสแกนหลายๆอย่างมากขึ้นค่ะใช่
อย่างที่เห็นในคลิปก็คือแดนเซอร์ชายเขาหน้าเสียเลยเพราะเขาต้องขึ้นไปโชว์ก่อนเขาได้ยินเสียง
อาใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเป็นรอบ2ที่ ปรึกษากันว่าทางทีมผู้จัดกับทีมหลังบ้านลำไยปรึกษากันว่าเดี๋ยวให้แดนเซอร์ชายขึ้นไปโชว์อีกรอบหนึ่งค่ะแต่ว่าตอนนั้นคือแฟนคลับเขาก็เหมือน อารมณ์มันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็อันนี้ก็แอบเป็นห่วงความรู้สึกของน้องๆในทีมที่ขึ้นไปแล้วแบบเขาเจอเหตุการณ์ตรงค่ะตอนนั้นเราอยู่หลังเวทีเราไม่ได้เจอตรงนั้นตรงๆค่ะแต่ว่าเป็นคุณ JR กับบอสที่เจอเหตุการณ์ตรงนั้นตรงๆค่ะ
แล้วมันมีการ
แต่ที่มันค้างคาในใจเราก็คือเหมือนกับแบบทำให้แฟนคลับผิดหวังมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็อันนี้เสียใจจริงๆค่ะเพราะทุกครั้งที่ไปโชว์คอนเสิร์ตเราอยากให้ทุกคนที่มาชมคอนเสิร์ตเราเนี่ยเขา happy แต่วันนั้นก็ทำให้เขาไม่ได้ happy เท่าที่ควรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ นิดนึงอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้เราก็เคลียร์จบแล้วเนาะสำหรับดราม่าอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่